โอเค เดี๋ยวเรากลับมาใช่ อ่ะต่อมาเดี๋ยวพี่จะทักเริ่มทักไปทีละคนค่ะขอน้องนะโมลูกส่งเสียงเลยลูกนะโม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีมากครับนะโมผ่าน นะ
อืม
ต่อมา ไตเติ้ลค่ะเติ้ลสวัสดี เติ้ลคะสวัสดีค่ะ เติ้ลได้ยินพี่เปล่า เสียงเบาไปนิดนึงนะครับลูกกระลอกที่บ้านเป็นไงบ้าง กระลอกที่บ้านเป็นไงบ้าง เสียงเบาไปนิดนึง สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับออกกำลังกาย
ไม่
ต่อมาไตเติ้ลมาแล้วจานิสตามาแล้วสุดท้ายน้องมังกรค่ะ น้องมังกรได้ยินเสียงพี่ไหมคะ
นะ
น้องมังกรได้ยินเสียงพี่ไหมลูก น้องมังกรได้ยินเสียงพี่ไหมคะ มังกรยังเงียบอยู่นะคะมังกรคะเดี๋ยวหนูโทรศัพท์เข้ามาที่โรงเรียนนะคะลูก 0898834523 0841639722 นะคะคิดว่าดูแล้วทุกคนพร้อมนะคะทุกคนพร้อมนะคะเดี๋ยวเราก็จะรออีกนิดนึงนะใครดาวน์โหลดใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดชีตนะคะช่วยไปดาวน์โหลดนะคะที่ในกลุ่มนะคะพี่ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะที่
นะ
Google Drive นะคะดีมากค่ะเลิศค่ะ
นี่ใช่ไหมครับ
เอ๊ะหนูเอามาผิดกลุ่มปะคะลูก
งงอยู่เหรอ
พี่จะต้องขึ้นด้วยนะข้อ1 there are นะคะข้อ1 there are there are ใครยังไม่มีชีตบ้าง there are
ใช่
ดีแล้วล่ะ
ช่วยเช็คชีตนะในกลุ่มเสา10 ถึงเที่ยงฉันว่าต้า
น้องเป็นหนึ่งน้องเป็น
อะไรไหนชี้
มัน
ผิดอ่ะ
ก็แม่ปริ้นมาจากวันนั้นอ่ะ มีอันเดียวกับ
บ้าน
เนี่ยเดียวอ่ะ
เรียนออนไลน์อยู่เลย
เนี่ยเดียว
ไปไหน
เป็นหนึ่งเลยอ่ะ
โอเคครับอ่ะ
อะไรครูนุ้ยน้องกัสบอกคือ
โอเคเอาเลยนะ เป็นไงกันบ้างปิดเทอม
นะครับ
มีใครอยากจะพูดอะไรไหมคะช่วงนี้
อันนี้ผมปริ้นมาผิดอ่ะ
ไม่ผิดก็แม่เอามา
ไม่อ่ะ
เสียครับ
ผิดแล้ว
โอเคอ่ะจอนอ่ะจอนข้อหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยจอนแต่หนูว่าจะไม่มีชีตก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขียนขึ้นโจทย์ให้แล้วหนูก็ค่อยปริ้นชีตตามทีหลังก็ได้ใครที่ที่บ้านไม่มีปรินเตอร์หนูไม่ต้อง
ไม่มีชีส อ๋อ มาผิด
แม่ข้อแรกเขาบอกว่าจอนไม่เห็นจอนเลย
ซีเรียสนะ ดีมากไตเติ้ลนะคะ
จอน
นี่ ข้อหนึ่งไม่เป็นไรค่ะถ้าใครไม่มีชีตหนูไม่ต้องไป
ไม่ได้ดาวน์โหลดชีตดูคุณครู
worry ตรงนั้นนะลูกนะช่างมันก่อนนะคะ
อ่ะข้างหลังได้
ครูก็จะขึ้นชีตให้
เดี๋ยวพี่ขึ้นชีตให้อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะคะ
ไม่ได้ดาวน์โหลด
ครู
เดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วเดี๋ยวพี่เรียกถามเรื่อยๆนะคะลูกง่ายมากค่ะเป็นเรื่อง tense ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ขอตัด background นิดนึงแล้วเพื่อที่จะขึ้นกระดานนะคะโอเค
สอน ทำนี้ได้ไหม ก็จะตอนจะทำอย่างนี้
background ตอนนี้จบแล้วนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวเราขึ้นกระดานเลยละกันนะคะเดี๋ยวพี่จะดูไปด้วยนะคะข้อหนึ่งไม่มีชีตไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องสนใจชีตอะไรทั้งนั้นนะคะลูก
จบจากนี้
เดี๋ยวพี่แชร์ขึ้นสกรีนให้ดูหรือพี่เขียนให้ดูก็ได้ค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะ ข้อหนึ่งปิดไฟก่อนก็ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้กล้องเว็บแคมข้อหนึ่ง นะคะ ข้อหนึ่ง มันขึ้นต้นว่าจอห์นนะคะ
อ่ะก็แกะกด
จุด จุด home late ก็ last night เห็นยังทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ
กดด้วย
เห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามดีไหมคะ ดีมาก ทีนี้เราก็จะมีข้อให้เลือก A เนี่ยคำโอ้โหเนี่ยพี่ทบทวนความรู้พื้นฐานแบบสุดๆเลยอ่ะ คือมันเป็นความรู้พื้นฐานเลยอ่ะ came แล้วก็ coming เนี่ยตอนนี้มีใครที่ยังแบบตอบแบบคนที่ไม่มีเสียงช่วยโทรกลับมาหาพี่นิดนึงนะ
คอมอ่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยข้อนี้ไม่ยากลูก แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าตั้งแต่หนูหยุดจากโควิดมาเนี่ยหนูลืมอะไรในชีวิตไปบ้างหรือเปล่า
โอเค
นี่เป็นเรื่องของอะไรเอาใครตอบได้ตอบเลย อันนี้เป็นเรื่องของอะไร
ตอบได้ ตอบได้อ้าว
คะ
เฉย
เรียนอะไร
มีคนตอบถูกเลย
อะ
เรียนอะไร
เวลาเราตอบมาปุ๊บเราบอกชื่อตัวเองมา
ภาษาอังกฤษครับ
แล้วเราไม่เห็นที่เขียน
ด้วยค่ะชื่ออะไร
ตอบ
อะไรเลย
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะตอบเลยค่ะ
ยังไม่เขียนครับฟังก่อน
ตอบครับตอบได้
ตอบเลยค่ะ ตอบเลยค่ะ เมื่อกี้ได้ยินแล้วค่ะ ชื่ออะไรครับ อุ้ยอย่างเงียบลูก อุ้ยอุ้ยตอบเลยลูกทำมา10 ทีแล้วค่ะอันนี้เรื่องอะไรครับ
ครับ ตอบได้
อะไรครับ เรื่องอะไรครับ เป็นเรื่องของเวเลยครับ เวเลยครับ มีคำว่า last night ลูกนึกถึงอะไรเอ่ย อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบเฮ้ยเร็วเร็วเร็วแสดงว่าหยุดไปนี่ไปสงสัยความรู้ลืมหมดแล้วใจเย็นๆมีคนเขียนใครไม่ได้ยินโอเคค่ะคนที่ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามานะคะ เป็นเรื่องของเวลาเฮ้ยเวลานึกถึงมันต้องดู keyword บอกเวลาอ่ะน้องปราณได้ไหมลูก
จำ
keyword บอกเวลาดูคำว่าอะไรคะ
ได้ครับ
Last night.
ดูครับ last night ครับ
ดีมากค่ะ ใครตอบ last เมื่อกี้ ช่วยบอกชื่อหน่อย ใครตอบ last คะ
นโมครับ
ฮะ
เมื่อกี้นโมตอบครับ
จานิสตารู้สึกจานิสตาไมค์จะปิดนะคะ เดี๋ยวพี่เปิดให้นะโมดีมาก เดี๋ยวพี่ขอดูของจานิสตาให้นิดนึง นะคะ โอเค จานิสตาเปิดไมค์แล้ว
อยู่ไหน
นะคะ ได้อยู่ ตอนนี้ทุกคนเปิดไมค์อยู่นะคะ มีคนที่ไม่ได้โทรมาเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ขอดูที่แกลเลอรี่นิดนึงว่าตอนนี้ภาพใครไม่โชว์ ซึ่งของ Boss Baby นะดูจากคนที่ดูจาก
เล่นไหน
คอมอะพี่เข้าใจนะ
นี่แหละ
ได้อยู่นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่กลับไปที่อันนี้ทีนี้พอเห็นเวลาใช่ไหมเรานึกถึงเราเห็นเราต้อง
นะ
เขียนได้ยัง
ดู keyword บอกเวลา keyword บอกเวลาคือคำว่าอะไรคะลูก
โอเคนะ
คือคำว่าอะไร คะ
last night ครับ last night ครับ
ไหนดีมากสุดยอด Last night เราก็ต้องคิดละ อันนี้ทำมาหลายทีแล้วเป็นการทบทวนความรู้เดิมๆ last night เป็นเวลาช่วงไหนลูก
เป็น verb ช่องสองก็ใช้ came ครับ
อดีต
สุดยอดใคร
เป็นอดีตเป็นอดีต
เมื่อกี้ใครบอก verb ช่องสอง เออ ดีมาก คืออันนี้อ่ะทุกคนดูนะคะ วงไปพร้อมกันนะคะ ถ้าใครที่ปริ้นชีตแล้วนะคะ ก็คือ ไหนเนี่ยมันไปจับเป็นอดีตใช่ไหม เราก็ต้องคิดอย่างนี้ค่อยๆคิด
อ่ะ
อดีตเป็น verb ช่องเท่าไหร่ อดีตใช้ verb ช่องเท่า
ไปไหน
สอง
ไหร่
Verb สอง หอม
เออ ดีมาก อดีตใช้ verb ช่องสอง นะคะเพราะอดีตใช้ verb ช่องสองปุ๊บเนี่ย อ่ะ ถามก่อน verb ช่องสองทำยังไงกับมัน ทำยังไงกับมัน เราต้องทำยังไง เออ โหดูเห็นเติ้ลเติ้ลเรียนสบายใจมากเลยนะครับเติ้ล เรียนเหมือนไม่ได้เรียน น้องปราณ verb ช่องสองทำไงกับมันลูก ทำยังไงเปลี่ยนเป็นช่องสองอ่ะ
verb
ต้องทำไงเออ
ก็คือถ้าเป็นคำในอดีตอย่างเช่นคำนี้ last night มันก็ต้องเป็น came ครับ
ดีมาก
แหมรู้ดีไปหมดเลย
ใช่ ปานะตอบถูก ทีเนี้ยพี่จะถามว่าปกติ verb ช่องสองอ่ะต้องทำยังไงกับมันเพื่อที่มันจะได้กลายเป็น verb ช่องสองลูก เติมอะไร
ต้อง
มาเรียน
ถ้าคำ ธรรมดาก็ต้องเป็น ก็จะเติม ed
สุดยอด
ครับ
เอ
หรือว่าถ้า
อ แต่คำบางคำ
คำหนึ่งอย่างเช่น run จะเปลี่ยนเป็น ran เลยครับ
<laughs> ใช่ใช่ run เป็น ran ดีมาก ก็คือว่า มันปกติอะมันจะถ้ามันไม่เติม ed ใช่ป่ะ
เลย
มันก็อาจจะแบบเปลี่ยนรูปไปเลยใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
นี่อย่างคำว่า come เนี่ย เราก็ต้องหา เฮ้ย verb ช่องสองของคำว่า come คืออะไร
เป็น came
เนี่ย เป็น came ดีมาก อ่ะ ตรงนี้มีใครไม่เข้าใจไหมคะ verb ช่องสองเนี่ยของ come อ่ะ เนี่ย อันนี้มาจากการท่องลูก
พี่หมี
มันเปลี่ยนรูปไปเลย
ก็ได้อันไหนก็ได้
ท่องของ come ก็คือ come came แล้วก็
หน้าจอมันสลับกันทีคนนี้ทีมันไม่ปวดหัวหรอก
come นะคะ
อะไรนะ
หน้าจอเรา
come came
นี้
ทำไมมันสลับไปสลับ
ได้ไหมคะ come came come ซึ่งตรงนี้พอเรารู้ว่ามันเป็นอดีตใช่ป่ะ
ได้ไหม มันต้องให้มันขึ้นอันนี้อย่างเดียวได้ไหม
เราอ่ะก็ต้องใช้เป็น
ก็มาอยู่ปวดหัวเลย
verb ช่องที่
ไม่มันเราก็ดูจอเล็กทีจอใหญ่ทีมันตลกไง
นั่นเอง นะคะก็เป็นคำว่า came ได้เป็น John came home late last night
สวิตทู
นะคะ late ก็จะแปลว่า
มันโดนผ้าห่ม
สติ๊กเกอร์
ดึก โอเค
เอาผ้าห่ม
อันนี้เรากด
ผ่านไหม
มันต้องขึ้นอย่างนี้ค้างเอาไว้สิ
นี่เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเช็คชื่อกันอีกทีหนึ่งอันนี้ได้แล้วสำหรับข้อที่หนึ่ง
เปิด
น่าเรียนเลย
นะคะ อ่ะ
นั่งเรียนเลย
พี่ขอเช็คชื่อกันอีกทีนะคะ
ถามซิคุณนี้
แล้วเดี๋ยวตอนนี้พี่จะเริ่มให้บางคนตอบขอน้อง
เห็นหนูไหม
Hero Much นิดนึง
ขึ้นเลยเนี่ย
Hero Much เช็คชื่อครับลูก
อะไร
พูดอะไรกับพี่หน่อยครับ
เช็คชื่อเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องฮีโร่มัชนะครับ ดีมากครับลูก ฮีโร่ในอันนี้ keyword บอกเวลาคือคำว่าอะไรข้อนี้นะ
Last night ครับ
keyword บอกเวลาของข้อนี้ที่พี่ขึ้นคืออะไรครับ ดีมาก ครับ last night ครับ
Last night
จบครับ อันนี้เราซักซ้อมครับ ซักซ้อม ต่อมานะครับแองกัสครับลูก แองกัสแองกัสเรียนเข้าใจไหมลูก
เขียนทำไมรู้อีโอ๊ย
อะไรครับ
แองกัสเรียนเข้าใจไหมลูก แองกัสเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ เข้าใจครับ
เข้าใจนะ ซึ่งวันนี้แองกัสจะได้รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่เวลาเป็นอดีตใช่ป่ะ อดีตเราจะใช้ verb ช่องเท่าไหร่ลูก
ตอบสิอดีตคือช่องอะไร
ของครับ
ดีมากครับ อดีตใช้ verb ช่อง2ครับการทำเป็น
พูดก็ได้
verb ช่อง2ง่ายๆทำไงลูก การทำเป็น verb ช่อง2ง่ายๆทำไงลูก เติมอะไรครับ เติมอะไร e อะไรครับ e อะไรครับ
อะไร
e อะไรครับ
ทำไมช่องสองเติมอะไร
ES ครับ
ได้ครับ ed เก่งมากครับ เนี่ยที่เราพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมลูก เติม ed ดีมาก แองกัสยังอยู่กับพี่โอเคนะคะ ต่อมานะคะ น้องนโมลูก นโมครับ ทวนความรู้เดิมๆครับ บางตัวลูกเราไม่เติม ed แต่ว่ามันน่ะเปลี่ยนรูปไปเลยลูก เนี่ย
โอ้
อะไรบ้างอ่ะไหนช่วยบอกพี่ซิยกตัวอย่างสักหนึ่งคำอะไรนะ verb ช่องสองที่แบบเปลี่ยนรูปไปเลย TikTok ดูในนี้ก็ได้ นโม อะไรนะ verb ช่องสองเปลี่ยนรูปไปเลย
คำ
come เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
เป็นแคน
อ่าน came นะลูก come เป็น came ดีมากครับ come came นะลูกนะ เราไม่ใช่แคมนะลูก ดีมากครับ เนี่ยเรียนวันนี้ก็ได้ความรู้วันนี้นะลูกนะโอเค นะโมเรียบร้อยค่ะ ปิญญพัฒน์ปิญญพัฒน์ปิญญพัฒน์ใครเอ่ยไม่มีรูปโชว์อ่ะปิญญพัฒน์ได้ยินเสียงพี่ไหมคะ
เขียนอะไรของไม่
ถ้าเรียนในคอมให้บอกพี่ด้วยนะคะว่าเรียน
อะไร จะทำไมอ่ะ
ว่าหนูเรียนในคอมหนูตอบไม่ได้นะ แต่พี่อยากให้หนูอะถ้าสมมุติว่าหนูไม่ได้เนี่ยหนูโทรมาหาพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ แล้วมันไม่ได้ยินเสียงหรือพูดออกมาไม่ได้นะคะ เนี่ยปิญญพัฒน์ยังไม่มานะคะ ต่อมา ปราณชาแนลตอบไปแล้วนะคะ ดีมาก นะคะ เนี่ยมีโทรศัพท์มาแล้ว โอเคค่ะปราณชาแนลตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็ บอสเบบีอ่ะบอสเบบีเรียนในคอมบอสเบบีไปหาไมค์ต่อนะลูกนะที่รัก ต่อมา เติ้ลเติ้ลตอบยัง เติ้ลเติ้ลสวัสดี <laughs> เติ้ลครับ ไตเติ้ลนะครับ ไตเติ้ล วันนี้ไตเติ้ลได้เรียนรู้ว่าอดีตเราจะใช้ verb ช่องที่เท่าไหร่ครับไตเติ้ล เติ้ลครับ อดีตเอาชูนิ้วดีมาก อดีตใช้ verb ช่องสองนะครับ ไม่เติม ed ก็เปลี่ยนรูปไปเลยนะครับลูก หนูไม่ตอบก็ได้ครับ แค่หนู ปฏิสัมพันธ์กับพี่พี่ก็ดีใจมากแล้วนะลูกนะ อุ้ยครับ อุ้ย วันนี้ครับ อุ้ย เราได้เรียนรู้ว่าอดีตเนี่ย วันนี้เราเห็นคำ keyword อะไรไหมที่แบบเฮ้ยเห็นคำนี้รู้เลยว่าเป็นอดีต คือคำว่าอะไรครับ
Last night ครับ
ดีมากครับอุ้ย ตอบแค่ last night ก็ดีมากแล้วครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคำว่า last L A S T เราจะรู้ว่ามันเป็นอดีตนะครับ นะครับโอ้ย ดีมากครับ อันนี้เราซ้อมๆ warm ๆมาก่อนครับ ให้คุ้นเคยกับระบบนะครับ ต่อมาค่ะจานิสตา โอ้ยฟ้าไม่ต้องตอบแล้วเนาะฟ้าตอบมาเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะฟ้า
ค่ะ
ผ่านเลย ต่อมา
ก้ามไปเล่นตรงอื่นได้ไหมเนี่ย
สหัสชะ คนนี้สหัสชะนี่ใครคะ
ก้ามไปเล่นตรงนู้น ต้นกล้าค่ะ
ชะใครคะ
ใช่ป่ะ
คะ สหัสชะใครเอ่ย
ต้นกล้า
ต้นกล้า อ๋อเห็นแล้วขึ้นมาแล้วค่ะ ต้นกล้า ต้นกล้า โอเคไหมลูกกับการเข้ามาใช้ระบบวันนี้ โอเคนะคะ ต้นกล้า พี่ขอเสียงต้นกล้าหน่อยลูกได้ยินแต่เสียงคุณแม่
พูดเร็วโอเค
สวัสดี โอเคนะคะ
สวัสดีคุณค่ะ
ต้นกล้า ต้นกล้าเนี่ย ได้คำอื่นอีกไหม เฮ้ย คำไหนบ้างนะ แบบว่า คือพอเห็นแล้วปุ๊บรู้เลยต้องใช้ verb ช่องสองอะ ได้ไหมต้นกล้า ถ้าไม่ได้ดูคำบนกระดานก็ได้แบบ เห็นคำนี้รู้เลย
Last night.
เฮ้ย ต้องใช้ verb ช่องสอง เห็นคำนี้รู้เลยใช้ verb ช่องสองอะ
Last night.
อันนี้ไปที่เฟซ
คำว่า last อะ
New English แชร์อันเนี้ยเนี่ยตอนนี้มันไลฟ์อยู่ แชร์จากเพจไปที่
นะครับ ขอกระดาษหน่อย
รู้ไหมลูก อ่ะ ต้นกล้า ต้นกล้า อันไหนเอ่ย เป็น verb สอง เฮ้ยปลาเสือมาแล้ว
Last night ค่ะ
ปลาเสือมาแล้ว ดีมาก last night อ่ะ เพิ่มให้อีกสักคำหนึ่งไหมว่าเป็น verb ช่องสองนะ ก็คือคำว่า
โอ้ขอโทษครับ
yesterday อ่ะ yesterday last night
ขอโทษนะ แล้วก็
เพิ่มให้เนี่ย มี last night มี yesterday แล้วก็มีคำว่าอะไรคะ
โอ้
last night มี yesterday อ่ะ เพิ่มไปเผื่อเราพวกเราลืมอ่ะป้าเสือ สหัสชะ โอเค พี่จะไล่ติ๊กทีละคนนะคะ สหัสชะ โอเคค่ะ ป้าเสือ สวัสดี สวัสดีได้ยินไหมฮะ ป้าเสือคุยอยู่กับพี่ไหมคะ
ได้ยินครับ
ตอบไหมป้าเสือตอบ อ้าปากตอบพี่หน่อยลูก ป้าเสือพูดอะไรก็ได้ครับ เร็ว ป้าเสือ นี่คือไม่ตอบเพราะว่าไม่อยากตอบพูดยัง
มา
เฮ้ยทุกคนเงียบอะฟังป้าเสือพูดหน่อยเร็ว ป้าเสือ
แป๊บนึง เอาไปต่อ
ป้าเสือ ได้อยู่ ป้าเสือ สวัสดี สวัสดีครับป้าเสือ
แป๊บนึง
ป้าเสือช่วยต่ออุปกรณ์ถ้าไม่ได้โทรเข้ามาหาพี่นะคะป้าเสือ โอ้โหป้าเสือนี่เรียนในห้องเรียนส่วนตัวมาก โอเคค่ะ เสือ เดี๋ยวตอบหาพี่นิดนึงนะคะบอสเบบีไปแล้วอันนี้พี่ว่าพี่เรียกทุกคนแล้วนะใช่ไหมไม่น่ามีคนไหนแสดงว่าทุกคนในการ
ฟังฝนตก
test ระบบโอเคยกเว้น คนที่เนี่ยอย่างน้องมังกรเนี่ยอย่างน้องมังกรเนี่ยจะหายไปนะคะโอเคอย่างนั้นพี่ว่าเราไปต่อเหอะนะคะก็คือว่าวันนี้เราอะแค่ทวน tense ธรรมดาธรรมดาก่อนเพราะว่าจะได้ให้หลายๆคนถ้าใครยังไม่มีชีตก็ดูชีตจากพี่นะคะจริงๆเดี๋ยวพี่อาจจะ share screen แต่ว่าพี่ก็เขียนกระดานเหมือนเดิมก็ได้แล้วเดี๋ยวชั่วโมงที่2พี่ก็ share screen แล้วกันเนาะ อ่ะโอเคต่อมานะคะวันนี้เราก็แค่ทวนเดิมๆไปนะคะก็คือจากข้อนี้สิ่งที่เราได้รู้ก็คือว่า อดีตนะลูกจะใช้ verb ช่องที่2นะคะเนี่ยข้อสอบพวกเนี้ยรู้ป่ะมันอะตอบมันออกแบบออกข้อสอบบ่อยมากอดีตใช้ verb ช่อง2นะคะซึ่งพอเราก็รู้ว่าเฮ้ย verb ช่อง2เนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรคะ e อะไรเอ่ย e d หรืออะไรเปลี่ยนรูปไปเลยใช่ไหม เปลี่ยนรูปหนูจดตามพี่เลยนะคะไม่เป็น ed ก็เปลี่ยนรูปซึ่งโดยปกติมันจะเติม ed นะคะโดยปกติมันจะเติม ed เช่น เรามีคำว่า play อย่างเงี้ยก็เอา play มาเติม ed อันนี้มันแบบเป็นอะไรที่แบบง่ายๆสบายๆมากๆเปลี่ยนรูปอันนี้ต้องจำฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้อง
อะไรเหรอ
ท่องเรื่องกริยา3ช่องเข้าใจไหมต้องท่องเรื่องกริยา3ช่องนะจ๊ะ
ไป
อ่ะ เช่นอย่างเมื่อกี้ come เป็น came ใช่ไหม come เป็น came ถูกปะ come เป็น came เมื่อกี้น้องปราณตอบมา run ต้องเป็น ran อย่างเงี้ย go ต้องเป็น went อันนี้คือพื้นฐานเลยที่เฮ้ยเราควรจะได้นะคะและพี่ขอนำเสนออีกสัก3ตัว ก็คือ เป็นประเภทพวกที่คงรูปเดิมเฮ้ยพวกนี้เขาก็ชอบออกนะ คงรูปเดิมก็คือว่า3ช่องไม่เปลี่ยนรูป3ช่องไม่เปลี่ยนรูป น้องปานได้ไหม3ช่องไม่เปลี่ยนรูปมีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวขอดูก่อนไม่รู้พวกหนูยังมีความรู้เดิมๆเหลือไหมแต่ก็ไม่เป็นไรนะวันนี้จะถือว่าเป็นวันแรกแค่เราสามารถใช้ระบบกันได้นี่ก็โอ้โห น้ำตาไหลพรากแล้วนะ โอเค ช่วยอินเทอร์เน็ต ต้องปิดสักคนหนึ่งอินเทอร์เน็ตอ่ะมันขึ้น เหรอ น้องปราณ
เขียนผิด มีใครมีลิปควิดบ้างอ่ะ ยายมีลิปควิดปะ
ขี่ไปขีดข้าง ขีดตะแคงข้าง แต่อันเป็นที่รู้
โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูนะ โอเค ตรงรูปเดิมจะมี3ตัว อ่ะ เอาง่ายๆเลย 1มีคำว่าอะไร วางภาษาอังกฤษคือ put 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 เนี่ยโจทย์ put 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 ตัวนี้คือตัวที่ชอบออกข้อสอบบ่อยๆ ก็กดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กด แบบกดกาดาว กดดอกจันเขียนกดแรงๆเลย put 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 นะฮะ put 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 นะคะ นะ put เนี่ยแปลว่าวางลูกออกประจำต่อมา set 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 ค่ะ จัดตั้งกำหนดค่ะ put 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 set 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 ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ คือคำว่า hurt แปลว่าอะไรคำว่า hurt แปลว่าบาดเจ็บ hurt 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 นะ โอเค hurt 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 นะคะ นี่คือการเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่2นะคะ แล้วพอหนูรู้แล้วเฮ้ย verb ช่องที่2มันเปลี่ยนอย่างนี้ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ใน list คำที่เราท่องส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการเติม ed ประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าอดีตเป็น verb ช่อง2 verb ช่อง2เปลี่ยนอย่างนี้ เราก็ต้องจำได้ว่าเฮ้ยคำที่แบบมันคำ keyword บอกเวลาที่จะใช้กับอดีตมีอะไรบ้าง เราก็จะเมื่อกี้เราก็ได้มาแล้วคือ last night ถูกไหมได้ last night มาใช่ไหมได้คำว่า last ได้คำว่า yes อะไรคะ yesterday และได้คำว่าอะไรคะ ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ago ค่ะลูก นี่คือพี่ทวนเรื่องของอดีตให้นะคะ ง่ายๆ last night yesterday last yesterday ago จะเป็นการบอกเวลาในช่วงของอดีตนะคะ เผื่อว่าใครอ่ะจะลืมไปแล้ว หนูเวลาเนี่ยหนูหลับตาเห็น3คำนี้นะคะ ไม่ใช่หลับตาต้องเปิดตานะคะ ดูข้อสอบนะคะ แล้วก็เห็น3คำนี้นะคะ หนูจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นเวลาในช่วงของอดีต พออดีตปุ๊บเนี่ยต้องใช้ verb ช่อง2นะคะ เนี่ยการเรียน tense ไม่ใช่เรื่องยากแต่สมองเราต้องเชื่อมโยงได้นะคะ ประมาณนั้นอ่ะโอเค เราก็สลับมานะคะ สลับมาว่าตอนนี้น้องประเสือยังอยู่กับเราไหมลูก
ยังอยู่ครับ
ประเสือ ดีมากครับ เรียนอย่างนี้ดีกว่ามาเรียนที่โรงเรียนไหมฮะ ชอบแบบไหนมากกว่ากันฮะ
โทรศัพท์
ประเสือครับ เรียนแบบไหนดีกว่ากันฮะ
ตอบไม่ได้
ถามความรู้สึกก่อนฮะ ชอบแบบไหนมากกว่ากันวิจารณ์ได้น้องปานปานเป็นเพื่อนของประเสือทำไมพี่พยายามจะ unmute ปานแต่พี่ทำไม่ได้อ่ะ ช่วยดูให้หน่อยได้ปะ มาเลย ปานปาเสือทุกคนนะ unmute ได้แต่
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค น้องปานเป็นไงชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ผมก ด spacebar ฮะชอบแบบนี้มากกว่าครับ
ปานชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างการมาเรียนที่นี่อะไรนะ
ชอบแบบนี้มากกว่าครับ
ชอบแบบไหนนะคะ
พูดไม่ได้
ทำไมครับ
พูดไม่ได้ พูดไปแล้วมันไม่เป็น
เพราะว่า
เพราะว่า
นี่
พี่ไม่สามารถกักตัวหนูได้ <laughs> หรือยังไง เพราะอะไรครับอ่ะขอความรู้สึกครับทำไม
มันต้องอยู่ในด้านนะ ก็คือ
หนูถึงชอบแบบนี้มากกว่า เพราะ
บอกว่าถ้าตอนเรียนเสร็จก็ปิดได้เลยไม่ต้องรอ
เรียนเสร็จก็ปิดได้เลย
ต้องอยู่ในหน้านี้
ไม่ต้องรอโธ
ไม่รอผู้ปกครองอะ
่อย่าง ที่เรา ปานมาที่นี่เหอะ อ่ะขอ iPad 2 ครับ น้องแองกัสครับ แองกัสรู้สึกยังไงครับ
อะไร
ชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
เรียนที่โรงเรียนครับ
เพราะอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ทำไมแองกัสชอบเรียนที่โรงเรียนครับ
ต้องกดไปพูดตรงนี้
ไม่รู้เป็นความรู้สึก แองกัสเรียนวันนี้เข้าใจไหมลูก วันนี้แองกัสจะได้รับความรู้เรื่องของอดีตนะลูก อดีตใช้ verb ช่องอะไรครับ
สองครับ
อดีตใช้ verb เท่าไหร่ครับ verb 2ครับ verb 2เติม e อะไรครับ e
ED ครับ
ดีครับ ดีมากครับน้องมังกรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปทักทายน้องมังกรนิดนึงนะคะ มังกร มังกรครับ ช่วยพูดอะไรกับพี่ก็ได้ครับ ความรู้สึกของวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ เป็นไงบ้างครับ หลังก็ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ ในช่วงที่เราหยุดโควิดกันไปครับ
นั่งอยู่บ้านอะ
นั่งอยู่บ้านนั่งทำอะไรครับ
เล่นเกม
นั่งทำอะไรครับ ไปวันๆ
นั่งเล่นอยู่
<laughs> ไปวันๆ หรือว่ามีกิจกรรมอะไรพิเศษที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆในคลาสได้รู้ไหมลูก มีไหม ยังไม่มี แต่ไตเติ้ลน่ะมีแน่ ไตเติ้ลเขามีสัตว์เลี้ยงของเขา เขาจะโพสต์เฟซประจำ ดีมาก ทุกคน ถือว่าทุกคนไปได้ดี ฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะไล่ พี่จะต่อเลยนะคะลูก นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ขอต่ออีกข้อนึงเลยนะคะ ของลูกง่ายจะตายนะ ไม่ยากนะคะ เวลานั้นเราก็ต้องมีคำ แบบนึงไม่หล่น ไม่หล่น ไม่หล่น ข้อ2ลูก มันจะต้องมีคำ keyword บอกเวลา คือเวลาเนี่ย อย่างพวกเนี้ย เวลาเราเห็นนะ choice มันจะคล้ายๆกันใช่ป่ะ เรารู้เลยเวลาเราจะทำ tense ต้องมีคำ keyword บอกเวลา นะ ไม่ยากนะคะ หาคำ keyword เวลาให้เจอแล้วหนูก็จะรู้เลย วันนี้เราก็แค่ทำ warm ๆไปก่อน ยังไม่ได้ขึ้นโจทย์อะไรที่แบบยากอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะว่าเราสังเกตได้ว่าหลังจากที่มีการหยุดในช่วงของเนี่ยช่วงเนี้ยนะคะ ก็จะทำให้แต่ละคนเนี่ยความรู้เนี่ยลืมกันไปเยอะเลยนะคะข้อ2นะคะ โจทย์นะคะ and นะคะ จุดๆๆนะคะ to นี่ประเทศอะไรคะลูก ไต้หวันรู้จักไหมคะ
ครับ
ข้อนี้พอเห็นปุ๊บอะดูคำว่าอะไร ดูคำว่าอะไรถาม Hero Much ดีกว่า Hero Much ช่วยตอบพี่นิดนึง ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็เรียนกันไปได้ เดี๋ยวพี่ตัดออกจากไลฟ์เฟซนิดนึงนะลูกพี่ว่าทุกคนแบบโอเคกับชีวิตกันแล้วอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันอย่างเป็น
เร็วถามมาถามมาเลยถามมาเลย
ลักษณะ ถามเลยอะถามออกอากาศเลยนะ
เออ
เดี๋ยวพี่ถามให้ประชาชนชาวโลกได้รู้เลยว่า
มาเลยมาเลย
ข้อ2อ่ะ ดูที่ว่าอะไรที่จะให้ได้คำตอบพี่ไล่ choice ก่อนให้เวลาฮีโร่คิด A go goes เขา go เติม es มาด้วยอ่ะ goes นะคะ B will go C has gone has gone
อยู่ไหนวะ
นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
และข้อ D เป็นคำว่า went
มันอยู่ไหน ของรักของข้า
อ่ะฮีโร่ หลังจากที่เราดูเนี่ยอ่ะ
ครับ
หลังจากที่หนูดูเนี่ยนะคะ หนูก็จะเห็นเลยว่า ตอบ ดู keyword บอกเวลาดูคำว่าอะไรอ่ะแต่นี่ชีตหนูมีอยู่แล้วนะ หนูก็ดูในชีตของหนูเลยนะ อ่ะ ดูคำ keyword บอกเวลาพี่แล้ว keyword บอกเวลา
Next week ครับ
next week
Next week
สุดยอด next week เป็นเวลาช่วงไหน
อนาคตครับ
ดีมาก โอเค อย่างนั้นพี่ตัดไลฟ์สดนี้นะ เพราะว่าฮีโร่ก็ได้ตอบให้ประชาชนชาว Facebook ได้เห็นแล้วนะ ที่ stop live stream มานะคะ
เก่ง
ดีไหมคะ ความรู้สึกวันนี้ดีไหมคะ ตั้งแต่เรียนมา 2-3 ครั้ง อุปกรณ์ก็เริ่มต่อได้ ฮีโร่นี่เรียนกับเรา เชื่อไหมฮีโร่นี่มีคลาสวันไหนเข้าทุกวัน เข้าทุกวัน อุปกรณ์ต่อได้บ้างไม่ได้บ้างสุดท้ายก็ต่อขึ้นมาได้แล้วเก่งจังเลย มีใครช่วยไหมคะ หรือว่าทำเอง
ทำเองอ่ะ
ทำเองจริงเหรอ
ก็พี่ก็มันมีลิงก์
อยากเรียนหนังสือใช่ไหม ก็มันมีลิงก์แสดงว่าพวกเรานี่ช่วยหนูได้เก่งมากเลยเนี่ยขนาดฮีโร่นี่อยู่ต่างจังหวัดนะเนี่ยตอนเนี้ยนะอ่ะแล้วก็เป็นยังไงที่เราต้องมาทำเพราะว่าเราชอบเรียนหนังสือใช่ไหมครับ คำถามคือฮีโร่ชอบเรียนหนังสือใช่ไหมครับ ถึงมาเรียนทุกวันเลย
ไม่ครับถูกบังคับมา
ถูกบังคับ
ต้องพูดแบบนี้
เฮ้ยนี่รู้ไหมเนี่ยว่าป้าดูไลฟ์สดอยู่อะชอบถูกบังคับ ทำไมหนูไม่ตอบแบบเสแสร้งนิดนึงว่าแบบเราอยากเรียนหนังสืออะ
วิอยากเรียนมากเลยครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรา stop live stream กันไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ซูม